สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Nissan Sunny Neo นะคะทุกท่านคันนี้รถยนต์ปี 01 เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ เครื่องดีนิ่มๆ ช่วงล่างดีค่ะ เจ้าของเดิมใช้งานอยู่ตลอดเลยนะคะบำรุงรักษาไว้อย่างดีนะคะทุกท่าน ราคา 68,900 บาทค่ะ เครื่องดีช่วงล่างดีนะคะ สามารถขับทางไกลได้สบายนะคะ สีสันรอบคันก็ยังพอได้อยู่นะคะ ยังสวยยังงามอยู่นะคะทุกท่าน เอกสารชุดโอนครบค่ะ ภาษีพรบปี 65 ภายในก็สวยสะอาดนะคะ มีตัดคอนโซลเป็นลายไม้ด้วยนะคะเบาะหนังนะคะทุกท่าน ดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะคะ แถมเรียบหรูดูดีด้วยนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อไปดูได้ที่หลังโรงพยาบาลราชธานีโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถโทรนัดกับผู้ขายล่วงหน้ากันก่อนนะคะทุกท่าน ถ้าสนใจยังไงควรเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง จะได้ทดลองขับประกอบการตัดสินใจไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ